อันนี้คือตีไข่เรียกบอสไม่มีอะไรแล้วก็กลับมารวมกัน
ระวังหน่อยดิ คิมเมล่าแอน
ป้าไปแทงตรงข้ามเลย
คิมเมล่าแอนรู้จักปะ
เอาเลย
นี่มันยังไม่ได้กินคนนะเนี่ยไม่งั้นลูกมันกลาย
มายาป่ะมายา
กินไม่ได้
ว่าเป็นเพราะอาวุธกูด้วยแน่เลยวะอาวุธแม่งอาวุธมัน
ก็เนี่ยเดี๋ยวมึงก็ drop แล้วเนี่ย ตีมดตีมด กูว่าไม่ต้องมา
ตอบดาบใหญ่
ตูนไปเข้าวงแดง
เสาแดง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  ขึ้นไม่ทันไม่ต้องเหี้ย
ฮิวเลือดไว้ฮิวเลือดไว้ นู่นเลขสองเห็นปะบินไป มันจะปล่อยพิษมาเรื่อยๆก็คอยดูอ่ะคอยฮิวหมูฮิวอะไรไว้เรียงเลือดรีเจน แพ็กใบไม้ไปยัง
มาแล้ว
ลูกกระโดด เราจะตายวะน่ะ
เป็นจริงตาย
ตีลูกก่อนตีลูกไปก่อน
จริง
ดูว่าตีบอสไปเลย
ฮิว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 หน่อยฮิวหน่อย
ที่มันเป็นสเต็กไหม
ฮิวหมูฮิวหมู
ไม่มีฮิวเลยอ่ะเพื่อนวิ่งรอฮิว
กูดาวเหรอหรือไง
ใช่กูดาว
มดมด สายแดงไปพื้นแดงวิ่งวิ่งกดชิปวิ่ง เร็ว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  กูใบไม้ละกูใบไม้ละ ออกขวาเลขสอง
กูร่วง เหี้ย หน้าจอ
ยัดเลยมีอะไรก็ยัดยัดเข้าลูกนี่แหละให้มันตายเร็วที่สุด ได้ไม่โดนพิษเยอะ ตีตัวล่าง กูมาเข้าบอส กูอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อน เอาอยู่เพื่อน ให้เต็มไว้ ตอนระเบิด รอจนมันขึ้นสีแดงอ่ะแล้วก็ใช้บล็อกได้อยู่ ใกล้ละบล็อก
ไม่มีใครบอกทัน
ก็ไม่ทันเดี๋ยวไปนิดนึงตีลูก
ตายเนี่ย
มีปั๊มมะกูมากดปั๊มหน่อย
เอาไปแล้ว เรื่องบล็อกได้เรื่อง600เลยนะ
อืม แต่ผมบล็อกไม่โดนนะเมื่อกี้กูเห็น
แท่นแท่นแท่น
เอาวงแดง เอ็นจี เวทเลยเอ็นจียังตีอยู่เลยเมื่อกี้
กูมา
เออ นู่นเลขสาม
ไอ้กูฮิวดอกละ600เองอะเบามากเลยเบาใช่ไหม
เอาดิเฮียโอ๊ตยิว3,000เลยมึง
600ของผมเปล่า
สรุปของโดบอะน่าจะไม่ได้อยู่ที่เดียวที่นะเพราะเวลาเล่นไม่ตรงกัน ที่เริ่มมาตั้งแต่บ่ายแต่เย็น
ตอน <coughs> มันไม่เป็นไรหรอกพี่วางตรงไหนก็ลบตรงนั้นแหละได้อยู่
อะไรช่วยได้อยู่ กี่พันที่อ่ะ เติมสียากจัด ไปมาให้ละ
มันแปลงร่างกันเหรอ
จัดบอสจัดบอสจัดบอส damage บอสอย่างเดียว
โอ้ย ได้ธนูว่ะ
สวยได้ธนูไอ้สัส ตัวธนูไปยัดมันหมกแล้วทำสมุก
โอ้ยอยากได้คาถาแม่งได้รองเท้าอีก
โอ้ได้ธนูเหมือนกัน
ธนูแม่งขายได้แพงเลยนะ